โศกนาฏกรรมกำลังรอชาวเขมรอยู่อีกไม่ไกล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพงกับประเด็นความขัดแย้งของพวกเขากับประเทศไทยเรานี่แหละครับ ท่ามกลางกระแสความขัดแย้งนี้นะครับที่ทั่วโลกรู้กันดีว่ามันเป็นแค่การบ้าอำนาจของตระกูลฮุน แต่ดูแล้วคนที่เดือดร้อนนั้นคงจะหนีไม่พ้นชาวเขมรที่ถูกลากเข้าไปเป็นตัวประกันในเกมนี้ และเท่าที่เฝ้ามองสถานการณ์ผมคิดว่าผลกระทบต่อชาวเขมรอาจจะหนักถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นหายนะหรืออาจนำไปสู่การเกิดโศกนาฏกรรมได้เลยทีเดียว และแน่นอนว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรประเทศไทยก็ต้องโดนเอฟเฟกต์ตามไปด้วย แล้วทำไมผมถึงคิดแบบนั้นเราลองมาดูกันครับ ประการแรกคือต้นเหตุของเกมอำนาจครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาน่าจะเพราะว่าฐานอำนาจของตระกูลฮุนดูเริ่มจะสั่นคลอน จึงต้องออกมาสร้างคะแนนนิยมด้วยการหาเรื่องประเทศไทยและพวกเขาใช้ความเชื่อที่วางระบบล้างสมองเอาไว้ออกมาใช้ก่อนที่มันจะหมดความขลังไปเพราะคนเขมรพากันตาสว่าง แต่ก็ยังนับว่ามันยังมีคนเชื่อมากพอสมควรนะครับ จนเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผน แต่มันไม่ใช่ครับเพราะการเล่นใหญ่เกินไปของสมเด็จฮุนเซนมันดันส่งผลในด้านลบจากที่แค่จะแบล็กเมลแล้วได้สิ่งที่ต้องการก็เอาไปอวดชาวเขมรว่าตัวเองคือผู้ชนะแต่มันกลับทำให้เรื่องมันแดงขึ้นมาและผู้ถูกแบล็กเมลไม่อยู่ในสถานการณ์ที่จะจัดให้ได้ตามคำขอ และด้วยความที่พากันปากดีไว้เยอะทั้งพ่อทั้งลูกตอนนี้ทำให้ผู้นำเขมรอยู่ในสถานการณ์ที่ถอยไม่ได้ ทั้งๆที่อยากจะถอยใจจะขาดนะครับดูอย่างล่าสุดฮุนมาเนตก็ทำเป็นออกมายื่นข้อเสนอให้ประเทศไทยเปิดด่านก่อนอีกแล้วแล้วเขมรถึงจะยอมเปิดตามแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบไม่มีใครคุยด้วยแต่มโนเอาเองว่าฝั่งไทยนั้นไปขอร้องเขาอีก ตรงนี้ผมถึงได้มองว่าผู้นำเขมรนั่นแหละที่อยากให้เปิดด่านใจจะขาดเพราะสถานการณ์มันเริ่มแย่จากความตอแหลของตัวเองโดยเฉพาะกับกลุ่มที่ล้างสมองเอาไว้นะครับจนยอมเชื่ออย่างไม่ลืมหูลืมตาบอกให้ทิ้งงานกลับจากไทยก็เชื่อบอกว่ามีงานรองรับทุกคนก็เชื่อบอกว่าเดี๋ยวพวกอาเซียมจะขับไล่จะทำร้ายก็เชื่อ ไหนจะรับปากช่วยเรื่องหนี้สินแจกของอยู่ของกินอะไรนั่นอีกนะครับจนทำให้ชาวเขมรผู้ซื่อสัตย์พากันแห่กลับประเทศไปเป็นหมื่นเป็นแสนคน แต่พอคนพวกนี้กลับไปมันมีอะไรเป็นไปตามที่สองพ่อลูกขี้โม้เอาไว้บ้าง เรื่องงานให้ทำมันจะมีเหรอครับก่อนทะเลาะกับไทยคนในประเทศยังบ่นอยู่เลยว่างานมันหายากแถมค่าแรงก็แค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าอยู่ๆงานมันจะงอกออกมาจากไหนเป็นแสนเป็นล้านอัตราไอ้ที่ฮุนมานีไปตั้งโต๊ะรับสมัครมันตรงชายแดนมันก็แค่สร้างภาพเท่านั้นแหละครับ ไหนจะเรื่องการช่วยเหลือเรื่องภาระหนี้สินที่คนเขมรเนี่ยเป็นหนี้เงินดอกมหาโหดกันแทบทุกครัวเรือนโดยบอกว่าจะไปเจรจากับธนาคารให้แต่ผลที่ได้คือธนาคารยอมให้พักชำระเพียงแค่หนึ่งเดือนซึ่งถ้าคนที่พอจะฉลาดสักนิดนึงนะครับก็จะคิดออกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเผลอๆดอกยังเดินอยู่ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็แปลกใจที่ชาวเขมรพากันไม่รู้หรือบางทีพวกเขาก็อาจจะแกล้งโง่กันหมดทั้งประเทศนะครับไหนจะเรื่องการแบนสินค้าไทยแต่ปากอีกคือปากเนี่ยประกาศว่าจะไม่ใช้สินค้าไทยไม่ซื้อของไทยในขณะที่ความเป็นจริงก็รู้อยู่ว่าคนเขมรนั้นติดแบรนด์ไทยกันทั้งประเทศแล้วมันจะมาแบนได้ยังไงผลที่ได้ก็คือต้องแอบไปซื้อของไทยผ่านจากชายแดนลาวแทนสิ่งที่มันตามมาก็คือของมันแพงขึ้นครับเพราะค่าขนส่งเพิ่มและค่าธรรมเนียมเข้าออกจากลาวอีกต่อหนึ่งหรือจะน้ำมันอันเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีพและขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอนนี้ก็เห็นว่าแพงกว่าไทยไปแล้วถึงลิตรละเกือบสิบบาทถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะบอกว่ามันแพงเพราะปัจจัยอื่นไม่ใช่การแบนน้ำมันไทย แต่ไม่ว่ายังไงก็คงจะปิดความจริงไปได้อีกไม่นานหรอกครับดังนั้นในอีกไม่นานนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดก็คือชาวเขมรผู้จงรักภักดีต่อตระกูลฮุนทั้งหลายจะพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีงานทำไม่มีรายได้หนี้สินที่บอกพักให้ก็จะกลับมาตามทวงเหมือนเดิมแถมข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันก็แพงขึ้นแบบก้าวกระโดดซึ่งสภาวะนี้หากเป็นเมื่อก่อนทางออกก็คือการหนีมาประเทศไทยแต่พอรัฐบาลเนี่ยมาชวนไทยทะเลาะตามแนวชายแดนเขาก็จะคุมเข้มมากขึ้นการจะทำอะไรแบบนั้นมันก็ลำบากดังนั้นหายนะที่จะตามมาคือการถูกยึดบ้านยึดที่ทำกินที่เป็นหลักประกันเงินกู้เชื่อว่าคงมีหลายครอบครัวโดนแน่ๆครับและคงถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียวแต่มันไม่จบหรอกครับเสียอะไรไปมันก็ยังคงมีชีวิตอยู่และชีวิตที่ยังมีความหิวโหยที่ยังอยู่นี่แหละครับที่จะนำไปสู่หายนะที่ใหญ่กว่าเพราะว่าคนเราพอมันเข้าตาจนแล้วนะครับความเดือดดาลมันย่อมจะพุ่งเป็นธรรมดาแล้วพอเรียกร้องอะไรไปรัฐบาลก็ไม่สนใจเอาแต่บอกว่าเป็นเพราะประเทศไทยอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่นานความวุ่นวายในประเทศมันก็จะเกิดครับ แล้วอย่างที่บอกว่าคนกลุ่มนี้คือผู้จงรักภักดีต่อตระกูลฮุน ถ้ากลุ่มนี้เดือดและตาสว่าง แล้วพากันไปเข้ากับกลุ่มที่ต่อต้านอำนาจอยู่เป็นทุนเดิมแล้ว จากประชาชนที่ฮุนเซนกดหัวไว้ได้มาหลายสิบปี อาจจะลุกขึ้นมาต่อต้านได้ แล้วคิดว่ามาตรการรับมือของฮุนเซนคืออะไรล่ะครับ ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม และพยายามแก้ไขปัญหาให้ประชาชนเหรอ ผมว่าไม่ครับ ปัญหาเดียวที่ฮุนเซนจะแก้คือปัญหาของตัวเอง และถ้าประชาชนทำตัวเป็นปัญหา ท่านสมเด็จคงพร้อมจะจัดการขั้นเด็ดขาดอย่างแน่นอน และนั่นแหละครับ คือโศกนาฏกรรมที่ผมบอกว่ามันรอชาวเขมรอยู่อีกไม่ไกล บางทีคุกตวนเสรงหรือทุ่งสังหารที่เพิ่งถูกเสนอเป็นมรดกโลก อาจจะมีเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ครับ ส่วนสิ่งที่มันจะเกี่ยวกับประเทศไทยเราน่ะเหรอครับ ก็คงต้องรับภาระอีกตามเคย ทั้งการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม และการรองรับผู้อพยพ นี่ขนาดยังไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างว่านะครับ ยังมีชาวเขมรที่เริ่มทนไม่ไหว หนีกลับมาให้ทางการไทยจับแล้วก็มี หลอกกันเอง ปั่นกันเอง เชื่อกันเองแท้ๆนะครับ แต่ภาระดันมาตกอยู่ที่ไทยทุกที สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่เหตุการณ์สมมุติและการคาดเดานะครับ ใจจริงผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนั้น แต่ดูปัจจัยแวดล้อมต่างๆแล้วเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ